โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่ต่อเนื่องนะครับ เป็น ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ ห้าขีดสอง นะครับ ซึ่งนะครับ อี พี ก่อนหน้าเป็นเขาเรียกว่า เป็นการกำหนดค่า duty จาก การป้อนผ่านแป้นพิมพ์นะครับ แต่ อี พี นี้จะเป็นการป้อนค่าการปรับ duty ผ่านการ count up ตัวแปรในโปรแกรมเองนะครับ ก็ซึ่งอาจจะเป็นเสมือนการจำลองจากการ calculate ของฟังก์ชันอื่นๆ มาเพื่อที่จะปรับค่า duty นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ stop แป๊บหนึ่งนะ ครับก็ในวิดีโอนี้นะครับ เป็นโค้ดเดิมแต่จะเพิ่มตัวแปร x เข้ามา แล้วก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เอาค่า x เนี่ยไปยัดใส่ใน ซี ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ delay สิบ มิลลิวินาที แล้วก็เช็คนะครับ ถ้า x เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ หนึ่งสี่สามแปดเนี่ยให้ x เท่ากับศูนย์ โอเค ตอนนี้แบตก็จะหมดแล้ว <laughs> อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมอนิเตอร์ไอตัวนี้ไปด้วย โอเค ทำการสตาร์ทนะครับ ซึ่งค่านะครับ ค่าในค่าค่าข้อมูลใน timer หนึ่งที่ ซี ซี อาร์ หนึ่ง เนี่ย มันก็จะนับนะครับ ค่า duty cycle ก็จะโดนปรับไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการปรับแบบ auto ผ่านการ count up ตัวแปรในระบบในโค้ดนะครับ โอเคครับ ผมประมาณนี้ครับ